เดี๋ยวเราจะทำการเซตกล้องกันนะครับ ก็คือเราต้องเชื่อมต่อกับตัวกล้อง F200 Pro ผ่านแอปพลิเคชัน ชื่อว่าแอป Dashcam Link นะครับ แอปตัวนี้ เดี๋ยวผมออกมาให้เห็น นี่ <laughs> แอปตัวนี้ชื่อว่าแอป Dashcam Link นะครับ เอาไว้เชื่อมต่อกับตัวกล้องนะครับ ขั้นตอนแรกให้เรามากดที่ตัวกล้องก่อนเลยนะครับ สัญลักษณ์ Wi-Fi
On your smartphone, connect to a Wi-Fi network whose name starts with Thinkware.
กดทีเดียว กล้องก็จะพูดแล้วก็ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi มานะครับผมมาดูที่โทรศัพท์ต่อ เราก็เข้าไปที่การตั้งค่า ค้นหา Wi-Fi นะครับ ชื่อ Wi-Fi เขาชื่อ Thinkware 42 Password 1 ถึง 9นะครับ อันนี้ได้ทำการ Connect แล้ว ก็เข้าหน้าแอปได้เลย
Connected to a smartphone.
Connect เรียบร้อย ดูมุมมองสด คือดูมุมกล้องด้านหน้า มุมกล้องด้านหลัง อันนี้ด้านหน้า โอเค เห็นฝากระโปรงรถเรียบร้อย แล้วก็แตะหน้าจอหนึ่งที คลิกที่ตัว R ก็คือดูมุมกล้องด้านหลัง โอเค มุมกล้องด้านหลังก็ใช้ได้แล้ว คราวนี้เราจะไปทำการเซตตัวกล้องกัน กดย้อนกลับ ตั้งค่า Dashcam เราเซตอะไรบ้างนะครับ อันแรกก็จะเป็น Memory Card ก็คือการ Format
Memory card format
ติดตั้งเสร็จเราก็ Format ไปเลยครั้งหนึ่ง
Memory card format completed.
แล้วก็อันที่2 Camera Setting นะครับ โอเค อันนี้เขาตั้งมามาตรฐานอยู่แล้ว ที่3 Record Setting คันนี้เราจะไม่ได้เปิดโหมด Parking เอาไว้นะครับ ก็ไม่ได้ใช้ เพราะกล้องตัวนี้เขารับรองบันทึกการจอดรถด้วยนะครับ คือโหมด Parking ตัวนี้ ถ้าเราใช้บันทึกการจอดรถด้วยก็ Motion นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ สุดท้ายก็คือ Setting มาเซตเสียงได้นะครับ ถ้าไม่อยากให้กล้องพูดก็กด0เอาไว้ อันนี้ความดัง 1 2 3 ระดับความดังของเขา แล้วก็ Time Zone เราให้มาเป็นบวก7นะครับ เลือกเป็นบวก7เลื่อนมา บวก7แค่นี้เลย กดออกได้เลย แล้วก็ถ้าจะดูไฟล์ย้อนหลังทำไง คือตัวนี้ไฟล์ที่กล้องเขาบันทึกให้เรา นี่ครับ อันนี้คือไฟล์ปีเดือนวัน แล้วก็เวลาเราเลือกดูได้เลย อันนี้ทั้งหมดก็คือเหตุการณ์ที่เขาจะแยกเอาไว้ ต่อเนื่องก็คือตั้งแต่ขับรถ แต่ถ้าขับรถอยู่มีอุบัติเหตุให้มาดูเหตุการณ์ต่อเนื่องตรงนี้ นี่เขาจะแยกไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นวิดีโอ ที่เขาบันทึกให้เรา ถ้าอยากต้องการโหลดนะครับ ก็ดาวน์โหลดได้เลย โอเค ประมาณนี้ ถ้าไม่ใช้ก็ ปัดแอปทิ้งเพื่อหยุดการเชื่อมต่อแค่นี้เลยครับ แล้วก็ปล่อยให้กล้องเขาทำงานไป เรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้งตัว F200 Pro นะครับ